อย่าเพิ่งกดออกนะคะ กดเข้ามาก็ต้องดูให้จบสิคะพี่ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามช่องน้องแว่นด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งหน้าเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน โอ้โห วันนี้นะคะกลับมาในเกมสุพรีมนั่นเองนะคะ หรือว่าเกมสล็อตแปะแมวนั่นเองค่ะ ที่ทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี เป็นไงบ้างคะไม่ได้เล่นนานเลย โอ้โห คิดถึงกันหรือเปล่า วันนี้นะคะน้องแว่นมาในทุนแค่200 กว่าบาทเองนะคะ โอ้โห ตอนนี้นะคะ โอ้ย เมื่อกี้แตกใช่ไหมทุกคน มัวแต่คุยกับทุกคนอยู่ลืมดูนะคะ เป็นไงบ้างคะช่วงนี้ โควิดก็อยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านไม่มีอะไรทำปั่น slot ค่ะ slot นะคะเป็นทางเลือกอีกทางเลยนะคะ ที่หารายได้นะคะ ถ้าเราเล่นได้เราก็ควรที่จะ ถอนออกมานะคะ อย่าโลภมากนะ เฮ้ยลุ้นกันลุ้นกันทุกคน โอ้โห แตกแล้วนะคะ บอกได้เลยนะคะ ว่าเกมสุพรีมนี่เป็นเกมที่แบบแนะนำอันดับต้นๆเลยนะ ของบรรดาเกม slot ทั้งหมดเลยนะคะสุพรีมนี่คือแตกง่ายมากจริงๆนะคะ ทุกคน ไม่ว่าจะเล่นทุนน้อยทุนมากนะคะ ก็แตกเหมือนเดิม แต่ว่าวันนี้นะคะ น้องแว่นเล่นเกม เล่นตาละ 17.5 บาทนะคะ 17 บาทนั่นเองค่ะ โอ้โห สปินครั้งแรกนะคะ ได้ไป 44 บาท ถ้าเกิดว่าเข้าแมวแปะ 3 ตัวนะคะ แบบเมื่อกี้บางคนมาดูไม่รู้ว่าเข้าฟรีสปินเข้ายังไง ก็คือมันจะเป็นหน้าแมวแปะ3 ตัวเรียงกันนะคะ ก็ได้ฟรีสปินไปเลย 10 ครั้ง ซึ่งฟรีสปินของแมวแปะคือแบบแตกทุกรอบอะทุกคนไม่มีครั้งไหนที่แบบไม่แตกเลยนะ มันแตกจริงๆ ทุกคนเห็นคำว่า win ไหมคะ นั่นคือยอดเงินที่เราได้นะ มาดูกันค่ะว่าจะได้เท่าไหร่นะคะ วันนี้นะคะคลิปก็จะมายาวนิดนึงนะคะ เนื่องจากคิดถึงทุกคน บางคนถามว่าเล่นจริงหรือเปล่าตัดต่อหรอ บอกได้เลยนะคะว่าคลิปลากยาวขนาดนี้ไม่มีตัดต่อนะคะ เล่นจริงเสียจริงได้จริงค่ะ โอ้โห สุดยอดตอนนี้ยอดพุ่งไปที่ 898 บาทแล้วนะคะ เฮ้ย 900 แล้วทุกคน ยังนี่เป็นฟรีสปินครั้งสุดท้ายแล้วใช่ไหมได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ โอ้โห 74.2 เลิศ ได้ 1,003 บาทเลยนะคะ แล้วยอดเงินดูตรงไหน ดูตรงมุมบนซ้ายมือของเราเลยค่ะ นั่นคือยอดเงินที่เหลือของเรานะคะ วันนี้น้องแว่นมาในทุนแค่ 200ตอนนี้เราได้ไป 1,000 แล้ว จะถอนหรือเปล่าสำหรับน้องแว่น <laughs> คือไม่ถอนนะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนได้ขนาดนี้แล้วทุกคนถอนเลยนะ อย่าเล่นต่อนะคะ ถอนเลย แนะนำเลยนะคะ ถอนก่อนแล้วก็ไปตั้งหลักก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาเล่นใหม่ แต่ถ้าใครอยากได้มากๆเหมือนน้องแว่นอะเล่นต่อ แล้วคนอยากเล่นนะคะมาดูคลิปน้องแว่นก็คืออยากเล่นให้ทำยังไง ทุกคนเห็นแคปชั่นไหมคะอยู่ด้านล่างก็คือสมัครตรงลิงก์นั้นเลยนะสมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายวิธีการสมัครก็ง่ายมากง่ายแบบง่ายมากค่ะทุกคนแค่ทุกคนอ่านหนังสือออกนะคะก็สมัครได้แล้วมันง่ายจริงแล้วก็สมัครง่ายไม่พอนะคะวิธีกดเข้าเว็บนั่นนี่แอดมินเขาตอบดีมากตอบ24 ชั่วโมงเลยค่ะไม่ต้องให้รอนานนะ ถ้าอยากรู้วิธีสมัครหรือว่าแบบทำให้เป็นจริงอ่ะทุกคนสอบถามแอดมินได้เลยนะไม่วินไม่ด่าลูกค้านะคะแล้วก็ถ้าใครไม่อยากถามแอดมินคอมเมนต์ถามใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องแว่นมาตอบนะทุกคน โหตอนนี้นะคะเรา ยังไม่เสียนะเราได้อยู่นะคะเล่นไปชิวๆค่ะไม่มีอะไรทำนะคะ ปั่น slot เล่นได้ตังค์ต่างค่ะโอ้โหสุดยอดมาก ถ้าเกิดว่าใครทุนมากกว่านี้นะคะสามารถที่จะปรับ bet ขึ้นปรับ bet ตรงไหนทุกคนเห็นคำว่า play ไหมคะ เราก็กดปุ่มบวกปุ่มลบได้นะคะอยากปรับขึ้นก็กดปุ่มบวกอยากปรับลงก็กดปุ่มลบนะคะทุนมากกว่านี้ก็ปรับขึ้นได้ทุนน้อยกว่านี้ก็ปรับลงได้ค่ะน่ะเห็นไหมน้องแว่นปรับขึ้น20 บาทแล้วนะคะเราเล่นตาละ20 บาทเลยโอ้โห เฮ้ย เนี่ยข้อดีของการที่ปรับ bet ขึ้นนะทุกคนเวลามันได้เยอะจริงๆนะโหตื่นเต้นเลยเมื่อกี้ใจสั่นไม่หยุดเลยนะคะ ลุ้นอีกครั้งหนึ่งขออีกครั้งหนึ่งเข้าฟรีสปินอีกครั้งหนึ่งก็คือจะกดถอนเลยทุกคน เดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไปเดี๋ยวทุกคนเบื่อใช่ไหม ขออีกครั้งหนึ่งอ่ะมาลุ้นกันนะคะ แล้วบางคนถามว่ากด auto spin กดแบบ auto spin ได้ไหมก็คือเกมสุพรีมเนี่ยก็คือน้องแว่นไม่อยากแนะนำให้กดเป็น auto นะคะทุกคน ให้เรา spin เองดีกว่านะหรือว่าปั่นเองดีกว่าเนี่ย ทุกคนเห็นไหมน้องแว่นก็ปั่นเองนะคะ โอ้โหน้องไก่มาแล้วจ้าเมื่อกี้ ขออีกครั้งเดียวทุกคนขอเข้าฟรีสปินแล้วเดี๋ยวถอนเลยนะคะ สำหรับคนที่ เพิ่งอยากจะเล่นหรือว่าเพิ่งดูคลิปนี้แล้วอยากจะเล่นอ่ะสมัครที่ลิงก์ด้านล่าง สำหรับโปรโมชั่นนะคะสำหรับสมาชิกใหม่นะโอ้โหโปรโมชั่นมากมายเลยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยทุกคนเข้าแล้วนะคะโอ้โห สุดยอดเฮ้ย เราขอเขาแบบขอเข้าอีกแค่ครั้งเดียวอะทุกคนตอนนี้มันแตกแล้วนะคะ โอ้โหแตกตาละ20 บาทเลยนะทุกคนดูนะคะว่าตาละ20 บาทถ้าเข้าฟรีสปินจะได้เยอะขนาดไหนทุกคนดูนะ ตาแรกมา เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่100เท่าไหร่ เฮ้ยรัวๆ152 บาท นี่แค่ตาแรกนะทุกคน โอ้โห แล้วอีก9ตาที่เหลือ สุดยอด อันนี้ได้12 บาทไม่เป็นไร เอ้ย น้องถ้วยทอง เนี่ยทุกคนถ้าเข้าถ้วยทองแบบนี้คือสุดยอดกับไก่ทองนะ แบบสุดจริงๆอ่ะ ได้เยอะมาก โอ้โห เอฟเฟกต์เงินพุ่งแบบสวยอ่ะ อย่าลืมนะคะ กดลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างเลยนะคะสำหรับคนที่ติดตามน้องแว่นนะคะ อย่าลืมที่จะกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะสำหรับคนที่ถามว่าตอนนี้เล่นกี่โมง เล่นช่วงประมาณ1 ทุ่มถึง2 ทุ่มนะคะ โอ้โห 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 1,115 บาทแล้วทุกคน อย่าลืมนะคะสำหรับสมาชิกใหม่โปรโมชั่นมากมายเลย164 บาทเลยนะคะเมื่อกี้ โอ้โห ทุกคนคะ ถ้าหมดฟรีสปินนี้แล้วขอตัวไปถอนก่อนนะ คือแบบมันไม่ไหวจริงๆอ่ะ มันอดที่จะถอนไม่ได้ แล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับคนที่ดูคลิปใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ที่สำคัญเลยนะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งนะ เวลาแบบคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะคะสำหรับวันนี้ 2,300 ทุนแค่200 ไปถอนละจ้า บ๊ายบาย
ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ น้องแว่นดีใจมากเลย แต่อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามนะ